เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผมวันนี้นะครับ Mega Raid Day Mega Raid นะฮะเป็นน้องการูล่านะครับผมลูกนางโตแล้วโดดออกมาอยู่ข้างนอกนะฮะ <laughs> เป็น Mega ที่โคตรสร้างสรรค์นะเออนะมาวันเสาร์ที่สามนะครับผมเพิ่งโพสต์คลิปโปเกมอนโกไปเอ่อคลิปข่าวนะ เอ่อเราซื้อบัตรไปด้วยนะครับพอเราซื้อบัตรไปก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็ได้บัตรฟรีตีเพิ่มขึ้นนะปกติมันจะได้ห้าใบหมุนบัตรประจำวันอีกก็จะเป็นหกเนาะนะครับแล้วก็บัตรที่เราซื้อไปก็จะได้ประมาณเจ็ดใบนะตีประมาณสิบห้าตัวนะครับวันนี้นะเรายังไม่มีร้อยไชนี่น่าจะมีแล้วนะครับเออแต่ผมจองแล้วนะเอ็มนี่เออจอง trade <laughs> เป็นเคล็ดเออจอง trade จอง trade ทีไรได้ตลอดนะฮะหรือเปล่าก็ไม่ตลอดนะแต่ได้อยู่นะฮะตัวแรก สามหมื่น เอ็กซ์ พี เรากดไข่ไปด้วยนะครับจริงๆมันจะได้ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผมมาฉายฉาย โอ้ยอยากค้างนานดิเพื่อน อ้าวหลุด <laughs> ทำไมมันหลุดอ่ะตีไปแล้วไม่ใช่หรอโอ้โอเคแค่เด้ง ดีนะยังอยู่ในเวลาเอาแล้วมันไม่ให้จับทุกคน มาแล้วออกเข้าเกมใหม่ใช้ได้ หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดเหรอ โอเคเฮ้ยประกวดได้ด้วยทุกคนเสาตรงที่เราอยู่ตรงนี้เป็นเสาประกวดด้วยนะฮะแรงหนึ่งไปดิเพราะว่ายังไม่มีใครวางอะดิ <laughs> โอเคตรงนั้นมีคนเข้าต่อลุยเราไม่เอาใกล้ๆหรอกตรงนั้นมันไกลมากเลยมันต้องเดินไปอ่ะเออสีเหลืองไล่มาเลยอ่ะสีเหลืองที่ไล่มาจากอันนี้นะอันล่างลงมาเนี่ยลุยต่อครับตัวที่สองครับทุกคนเฮ้ยต้องกด Mega ด้วยนี่หว่าทุกคนวันนี้เมกากาลูล่าเนาะพรุ่งนี้เป็นคาร์บิคอนกิกาแม็กซ่อมนะครับผมคลิปนี้ดูไม่ทันหรอกตัวกิกาแม็กมันมี quest ขึ้นให้เนี่ยมันบางประเทศนะครับคิดว่าโบนัสอะไรคงเหมือนเดิมแหละเดินแค่หนึ่งกิโลหรือห้าร้อยเมตรนะครับผมแต่พรุ่งนี้พอดีมีงานแข่งเออโปเกมอนโกแชมเปี้ยนชิพนะครับไทยแลนด์เนาะน่าจะมีหลายๆคนที่เป็นตัวแทนลงแข่งประเทศไทยเราเอออาจจะไม่ได้เล่นนะฮะใช่ ไม่นี่ฮะ ติดเลยรูปแรก Shiny ปลอม ปลอมจัดๆน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะทุกคนผมกดเพาเกียร์เออเดียนก้าดิชั่วโมงหนึ่งก่อนทุกคนเพราะว่ารวมอันนี้มันจะเป็นชั่วโมงครึ่งเนาะนะสองชั่วโมงน่าจะเยอะไปครับผมรอ off time สีน้ำเงินต่อไปเลยเนาะ โอเคไล่ไล่ไป ตอนนี้ป้ายเสาของเรานะครับขยันมากนะเปลี่ยนรูปตลอด <laughs> รูปน้องไอติมผมไม่รู้นะว่าควรทำงี้หรือหรือทำดีแล้วหรือไม่ทำก็ไม่ดีกว่าอันนี้ไม่รู้แต่ผมว่าไม่ควรคือเอา Event มาทับกันเสาร์หน้าวันเสาร์มีซุยคุนเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะครับซุยคุนไดนาแม็กนะครับอาทิตย์นะครับเป็นคอมเดย์นะครับคอมเดย์ธรรมดานะครับผมน้องปาโมดนะน้องพามอดนะครับผมนะไวนะเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราแจก collectible card เหมือนเดิมนะเออนี่เดือนนี้เดือนที่แล้วสินี่เป็นรูปตัวนี้นะครับนี่ ใครเป็นสายสะสมนะครับต้องมาเล่นด้วยกันนะครับนี่เดือนก่อนเป็นเดือนสองนะครับนี่ The Lover นะฮะ The Traveler นี่เป็นไงเรามีสี่เดือนแล้วนะแล้วก็เดือนหนึ่งหายไปไหนเนี่ยเราจะแจกทุกๆ Com Day นะทุกคนนะฮะการ์ดสะสมเรานะครับผมใครอยากได้ก็ต้องมา Com Day นะไม่งั้นก็ต้องมาสะสม collectible stamp นะนะครับนี่เดือน new one นะนี่เดือนหนึ่งเดือนสอง นะเดือนสาม เดือนสี่อ่าเดือนห้าเสร็จแล้วเดือนห้าเสร็จแล้วรอแจกนะอย่างนี้นะตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมแจกอาทิตย์หน้าแหละนะครับวันอาทิตย์เนาะมาเล่นด้วยกันได้นะครับนี่เป็นของสะสมเฉพาะกลุ่มเรานะเออทำเฉพาะกลุ่มเรานะนี้นะครับมันจะมีเข็มกัดเนาะเข็มขัดที่เป็นลายโปเกมอนนะก็อันนั้นก็มีกลุ่มอื่นๆที่เป็น community leader เขาก็ทำกันด้วยเนาะนะแต่เราก็มีแจกเหมือนกันนะฮะมี exclusive กลุ่มเราก็จะเป็น collectible card อันนี้นะครับเฮ้ยผมลืมเช็คอินมันต้องตีบอสแล้วเขาตีด้วยใช่ไหมไม่ต้องเขาตีเหรอใช่เดี๋ยวเช็คอินก่อนทุกคน ต้องเช็คอินก่อนแล้วกดรับรางวัลนะฮะแล้วถึงจะกดทำกิจกรรมอะไรกันนะครับผมไอวิวัฒนาการเมกาอันนี้มันแปลกๆอะทุกคนคือลูกมันโตใช่ปะแล้วพอวิวัฒนาการเมกามันมันอยู่ได้แป๊บเดียวถูกป่ะแล้วอยู่ๆลูกก็เป็นเด็กอีกรอบนึงไง <laughs> มันแปลกๆเด็กโตได้แล้วก็กลับไปร่างเดิมได้แล้วแปลกจังเป็นการดีไซน์ที่แปลกไปนิดหน่อยนะอันนี้นะครับ ไม่ดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินแป๊บหนึ่งนะฮะเข้ามาที่แคมป์ไฟเนาะนั่นก็จะเห็นตรงนี้นะทุกคนฮะนี่นะเมกาการูล่านะครับของของเรานะ SmartMonkey นะครับผมก็กดเช็คอินเข้าไปนะครับนี่นะครับอันนี้ให้จับหรือให้ฟักไข่อ่ะ อุ้ยตัวใหญ่จังเลยตัวนี้แดงนะโอเคจัดไปรอบนี้เหมือนเดือนนี้นะฮะทุกคนซากากิจะต้องเปลี่ยนตัวเนาะเหมือนจะเปลี่ยนเป็นเดียนก้าใช่ไหมแต่ว่าบอสที่เป็น Shadow Raid อ่ะมันเป็นเลจิกิการ์ดนะครับผมเนาะคนละตัวกันนะฮะเออตีจากท่านซากากิตอนนี้เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนหรือกลางเดือนเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนตัวแล้วเนาะใครยังไม่ได้เผาเกียร์ก็ลุยกันได้นะครับยังมีเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับผมเนาะรีบทำ quest ได้เสร็จนะครับเผาเกียร์ Shadow นะครับผมใช้ ไม่นี่ครับผมโอ้ยผิดไปตัวเดียวเองหนึ่งสี่หกเจ็ดเกือบแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวผมติดธุระต่อ
โอเคครับผม
มาเก็บตัวเฉยๆ
เจอกันครับพรุ่งนี้มีตีคาปิกอนนะรอบที่แล้วโชคดีเราไปอยู่ตรงนู้นมันโอ้โหอย่างไกลเลยไม่มีเลยอ่ะมีใกล้สุดคือตรงสถาบันของเราก็มี เอส ซี อันหนึ่งถ้าเราไปนั่งสตาร์บัคเราก็เดินไปตี เอส ซี เขาทิ้งพวกเขาไว้ของใครไม่รู้สาราคาเฟอร์มาร์กไป ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะลุยกันไปเรื่อยๆนะครับ มาฉาย ไอ้นี่เมื่อกี้มีเก้าหกมาให้ดีใจไปตัวหนึ่งนะครับเพื่อนฝากเล่นได้ไชนี่ครับเออทำไมเพื่อนดวงดีจังเลยฮะ <laughs> เออสามนาทีเราเรารอไหมอย่าไปรีบเลยปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมีปัญหาแบบเมื่อกี้หลุดเฉยเลยเราต้องรีเกมเลยนะ win สี่ rate ไม่ดีครับตัวนี้เก็บไว้ trade เล่นนะฮะเอ่อรับได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีกดไอเน่นอยู่แล้วนะฮะตาพีทแต่ไม่รู้นับให้หรือเปล่านะครับเอ่อ use berry มันจับติดเลย super effective charge attack นะครับนี่ต้องฟักไข่แล้วเนี่ยต้องเคลียร์ไข่เก่าสินะงั้นนะเหลืออยู่เจ็ดสิบเก้าอันโอเคต้องหมุนสาวหาไข่ไข่สองโลใช่ไหมตอนนี้เดียวรู้โอ้เราไม่ได้ออกทุกอันด้วยดิพออยากได้ไข่สองโลมันจะไม่มาอย่างเงี้ยทุกคนมาอันเดียวฮะ ห้าใบ อะไรอะหมดแล้วเหรอ เออไวจังบ๊ายบาย เรียบร้อยติดแล้ว ตอนนั้นตอนที่ฟิเซอร์ชาโดปะที่ต้องใช้หินปลามาใหม่ๆอ่ะผมไปตีกันปลาหินแล้วมันมีปัญหาก็ report ไปมันคืนหินมาให้ด้วย สิบเจ็ดคนลงไวมากมาใช้ ไม่นี่หนึ่งสี่ห้าเก้าครับคำว่าดีของเรามันต่างกันทุกคน <laughs> ของผมนี่ถ้าไม่ใช่เก้าสามขาดอย่างละหนึ่งเอ่อเก้าหกขาดสองค่าล่างเก้าแปดขาดสองค่าล่างทักอันหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มพูดว่าไม่ดีแล้วเออ <laughs> ถ้าสมมติเป็นเก้าหกแล้วขาด attack สองเงี้ยผมก็สำหรับผมนะผมว่าไม่ดีแล้วไม่ดีนะคือเราสะสมร้อยไงทุกคนไอตัว mega นะครับมันก็เลยซีเรียสว่ามันต้องร้อยอ่ะจริงๆมันต่างกันไม่เยอะทุกคน stat อ่ะเอาจริงร้อยกับเก้าแปดกับเก้าหกเงี้ยนิดเดียวนะครับแต่เราสะสมไงเออนะเสร็จแล้วเข้าต่อเลยนะฮะมีคนเข้าอันนั้นอยู่อ่าเขียนคำอธิบายไปว่าเข้าตีบอสแล้วเกมเด้งหลุดจากนั้นเข้าไปตีก็ตีไม่ได้แล้วก็เสียบัตรฟรีคืนบัตรให้ฉันด้วยแล้วก็แนบวิดีโอนั้นไปเดี๋ยวมันจะมีให้แนบตอนตอนต่อจากกดพิมพ์มันนั้นไปใช่ไม่นี่หนึ่งสี่หกศูนย์สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังสูงน้อยกว่าเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ได้หนึ่งสี่หกเจ็ดมาตัวหนึ่งเนาะทุกคนแต่ shiny ยังไม่มาเลยเราต้องเอา shiny โผล่ออกคลิปดิเอ้า shiny ปลอมหลายตัวแล้วเนี่ยลูกจะติดตลอดเลยนะฮะเก้าแปดเก้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งบางคนอาจจะดีแล้วก็ได้เนาะสามดาวอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมไม่อะผมเททิ้งหมดอะตัวพวกเนี้ยนะฮะ สีเหลืองเหลืองไหนวะเนี่ยต่อจากสีแดงเมื่อกี้คุณสิบห้าตัวแล้วเหรอ <laughs> สุดยอด ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เดี๋ยวเราไปนับกันนะแต่ผ่านมาประมาณจะชั่วโมงหนึ่งแล้วครับผมผมมาเล่นสายนะวันนี้ผมมาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับเริ่มรอบแรกนะครับผมเขาตีกันไปแล้วเออตีกันไปสิบตัวแล้วมั้ง <laughs> นะผมมาช้ามากนะครับดีคลิปข่าวเพิ่งโพสต์ไปไงทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเออไงขออภัยด้วยตอนแรกผมคิดว่ามันต้องเสร็จประมาณเที่ยงเว้ยไม่เสร็จใช่ ไม่นี่หนึ่งสี่สี่ห้า โยกมาทางนี้บ้างสีเหลืองตรงทางเดิน จะได้ไม่ต้องเดิน ใช
เอ้ยได้ Shiny
่ อุ้ย Shiny ตัวเล็กจังเลยโคตรเท่เลยมาทั้งทีอย่างนี้สุดยอดตัวนิดเดียวเองครับทุกคนเฮ้ยผมประสบความสำเร็จในการอัดคลิปแล้วมี Shiny โชว์ทุกคนแล้วฮะเนี่ยเวลาแบบอย่างเงี้ยมาทีเผลอนี่มาจังเลยพอเรียกร้องให้มาไม่มาเอ็กซ์เซนผมเสร็จไปนานแล้วนะคุณไม่เอ็กเลยเหรอสวิตสองเล่นไปสวิตหนึ่งไม่ได้แต่สวิตหนึ่งเล่นในสองได้เหรอไม่ไม่โปเกมอนออกสองภาคภาคสวิตธรรมดากับสวิตสองที่เป็นอัปเกรดกราฟิกขายเพิ่มกี่เหรียญไม่รู้ผมไม่รู้ว่าแผ่นมันใส่ได้ไหมอ่ะแต่แผ่นสวิตสองใส่หนึ่งไม่ได้แล้วนะเพิ่งประกาศมาแต่ไอ้คำว่าเล่นได้มันคือเล่นออนไลน์หรือเปล่าไงมันไม่ได้บอกว่าแผ่นใส่ได้เออมันเล่นได้แต่โหลดที่
กับสวิตช์ บาง
online store อะไรเงี้ยไม่รู้ไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้รายละเอียดเลยใช
ช็อปไปแจ้ง
่ เหลือสามตัวเท่านั้นครับผมเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วเออ สวัสดีครับ อุ้ยชนี่มาอีกแล้วโอ้ยเจ็ดศูนย์ว่ะ มาคนเดียวเหรอพี่เทีย
พิธีติดงานครับ
โอ้ โอ้ขาดสองอันอันนี้ถือว่าดีแล้วต่อเลยตัวต่อไปเลย อีกสองตัว
และเฮ
ทำไมเหรอ
เป็นเลจิติกะ
แรงเท่านั้น
ก็ดีนะคนยังไม่เคยมีก็จะได้ล่า
โต๊ะ
ก็ใช่
อืมให้คนมาหลังๆก็ได้เล่นบ้าง ใช่
สัญญาตั้งแต่สัปดาห์ตั้งแต่นู้น ของขวัญบูดหมดแล้ว
เฮ้ย ผมก็เข้าไปเปิดของเมียอยู่นะ
เปิดของมันไม่ได้เปิด
<laughs> เออสามหนึ่งสามสามหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่
ขยันตก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายหรือเปล่าน่าจะสุดท้ายนะทุกคนฮะสิบห้าตัวครับผม เออขยี้จังเลยตัวเองเนี่ย
ตัวเอง
แต่ห้ามคนอื่นขยี้ไม่ได้ไม่ได้
ขยี้แล้วมัน
ใช้ไม่นี่โอ้ยอ่อนละ
เสือต้นเสือ
น่าจะหมดแล้วครับทุกคนสิบห้าตัวนะครับเดี๋ยวลองดูซิมีอีกป่ะหรอถ้าหมดแล้วพอแล้วครับตัวนะมันไม่ได้อยากจะได้ขนาดนั้นนะเออเดี๋ยวเทสเอาก็มานะฮะ
แค่แบบมาสะสมไว้เพราะมัน
พี่ฟักไข่ได้ตั้งแต่แรกแล้วตัวนี้โอ้ยยังมีอีกผมยังได้อีกรอบนึง สงสัยบัตรเมื่อวานเธอหายไปนานเลยนะเธออ่ะเธอชอบหนีไปนอนอ่ะเออเกมเกิมอย่าให้การนอนมากระทบการเล่นเกมเราสิวะเออเกมมาก่อนนอนที่หลังเปลี่ยนงานเหรอ ไปอยู่ไหนตอนนี้อุ๊ยกลับหัวอีกแล้ว
สองสองอันแล้วจะมีกับหัวหมดเลย
ครับอ้าวเราไม่เอามาเหรอบัตรอ่ะ อด ร้านย้อนหลังไม่ได้ด้วยโอ้ไกลเลยอ่ะพารากอน ขอให้มีความสุขกับงานใหม่นะครับพรุ่งนี้มีซ่อมคาปิกอนนะเออใช่ ไม่นี่ครับน่าจะสุดท้ายหรือเปล่ายังไม่รู้ตีที่ไหนอะแต่ว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะมีแค่ตรง เอส ซี มั้ง เพิ่งเสร็จเอ็กซเรย์
อืมงงเหมือนกัน
หมดแล้วดีใจจัง <laughs> เหนื่อยแล้วฮะ ครับทุกคนครับก็วันนี้ตีไปทั้งหมดได้สิบหกตัวเนาะสาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าและสิบหกตัวนะครับผมเนาะมี Shiny ไปสองแต่ที่ผมดีใจคือ Shiny ตัวเล็กนะฮะอุ้ยน่ารักนะฮะน่ารักมากนะครับผม นะนี่ดูเนี่ย เล็กไหมเออน่ารักนะครับผมนะโอเคฮะก็
ได้ตั้งแปดไลค์
ได้มาสองตัวจากสิบหกก็ถือดีแหละแต่ผมเคยมีแล้วไงนะก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรจริงๆก็มาล่าร้อยนะครับผมนะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างเนี้ยอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรรายรอบแล้วก็มีกด Thanks หรือขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รับชมทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับเจอกันเอ่อคอมเดย์นะไม่งั้นก็วันสวยคุณอะยังไม่รู้อะสวัสดี